หนึ่งร้อยสิบคนคณะเรามาหนึ่งร้อยสิบคน หนังสือมีหนึ่งร้อยสามสิบหกเล่ม ก็จะจ้างคนอื่นช่วยขนด้วย จ้างคนอื่นช่วยขนขึ้นเขาด้วย ในระหว่างขึ้นเขานั้นให้เราทำเราจะทำพิธีสวดมนต์ก่อนนะโยมสวดมนต์ก่อนภาวนาก่อนให้เทวบุตรเทพธิดานางฟ้ามาช่วยประคองร่างขึ้นเขา ไม่ต้องหักโหมไปได้แค่ไหนแค่นั้น อย่าหงุดหงิดเดินดีๆเดินไปเรื่อยๆก็จะถึงเขาจะพาร่างเราไปจนถึงนั่นแหละ เดินแล้วก็หยุดเดินแล้วก็หยุดไปเรื่อยๆ ขออย่างเดียวดื่มน้ำตลอดนะโยมดื่มน้ำตลอดไปเรื่อยๆไปได้ สำหรับหนุ่มสาวนั้นต้องเดินให้ถึงเพราะมันเกี่ยวกับความสำเร็จ ถ้าเราเดินจนสุดยอดเขาได้เนี่ยเราจะรู้สึกว่า เราทำสำเร็จ เราสู่จุดหมายปลายทางได้สำเร็จ นี่คือภารกิจของเราวันนี้ ส่วนเรื่องอาหารไม่ต้องห่วงโยมมีอาหารขายตลอดทางแต่จะแพงหน่อยระหว่างขึ้นเขามาม่าสิบยี่สิบบาท ทุกอย่างจะแพงกว่าเดิมนิดนึง นะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าดีกว่าแบกเองนะ ถ้าใครสามารถพิชิตเขาวงพระจันทร์ได้หมด ที่อื่นพิชิตได้หมดทั่วประเทศนะโยมเพราะว่าถือว่าโหดที่สุดในบรรดา ภูเขา ในการทำบุญเนี่ยไม่มีที่ไหนเกิน เขาวงพระจันทร์โยม เขาว่ากันว่าเขาวงพระจันทร์โหดกว่าคิชกูฏโยม แต่คิชกูฏมันไกลนะคิชกูฏนี่ถ้าเดินจากข้างล่างคือสิบเอ็ดกิโล คิชกูฏไกลแต่ถ้าเดินทาง ทั่วไปจริงๆคิชกูฏจะสู้เขาวงพระจันทร์ไม่ได้ แต่ถ้าคิชกูฏเราเราเดินทางลัดก็จะโหดเหมือนกัน ทางลัดตั้งสามกิโลคิชกูฏทางลัดก็โหด แต่เขาวงพระจันทร์นี่ความชัน นะ แล้วด้านล่างก็จะมีศาลเจ้าแม่อยู่ สำหรับท่านบางคนอาจจะเตรียมชุดสำรองมาก็ได้อย่างที่